เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงพิธกรสายยืน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก แกนนำนักเรียนในการทำกิจกรรมซูเปอร์ฮีโร่หนูเพชร ร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านสบปืน โรงเรียนบ้านสบปืน ร่วมกับศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ กรมอนามัย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมภายใต้โครงการซูเปอร์ฮีโร่หนูเพชร หนูเพชร คือ ใครก็ได้ที่มีความเสียสละ มีจิตสาธารณะ บุคคลที่มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี เป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบต่อตนเอง สังคม และส่วนรวม เป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ เหตุผลและแรงจูงใจ แรงบันดาลใจ และเป้าหมายในการเข้าร่วมโครงการ ในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทางโรงเรียนเห็นว่าเป็นโครงการที่ดี สามารถสร้างการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริงในโรงเรียนได้ โรงเรียนมีสื่อการจัดการเรียนการสอน ที่นักเรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เป็นการส่งเสริมสุขภาพอนามัยที่ดีให้กับนักเรียน เสริมความร่วมมือระหว่างนักเรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทางโรงเรียนได้ดำเนินการซุปเปอร์ฮีโร่หนูเพชร โดยผ่านสุขภาวะที่ดีด้วยวิถี สี่ อ พอเพียง อาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ และอนามัยที่ดีของโรงเรียนบ้านสบปืน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก ได้จัดกิจกรรม เดย์แคมป์
แตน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 พอ ต่อไปค่ะ
ให้เป็นทุกคนลูก มันเป็นไหมเป็นสิวไหมลูก เออวัยรุ่นเขาจะต้องเป็นสิว
ทางโรงเรียนบ้านสบปืน ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ